สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนมกราคม เราจะมาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะตั้งแต่วันนี้ จนถึงปีหน้าจะเป็นยังไงนะจะไปรอดไหม ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาเนี่ยมีปัญหาที่ค้างคาใจ หรือมีบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้ดั่งใจในความสัมพันธ์แต่คุณก็ยังเลือกที่จะทนอยู่ใน ความสัมพันธ์นี้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ แล้วผู้จัดก็อยากจะเกริ่นเอาไว้ก่อนเลยว่า คลิปวิดีโอนี้ที่ผู้จัดทำขึ้นมาเนี่ยผู้จัดก็อยากจะหาคำตอบให้ สำหรับคนที่มีปัญหา ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนที่อยากจะดูพลังงานบวกๆฟังคำทำนายดีๆทำให้คุณรู้สึกดีอะไรแบบเนี้ยช่องนี้ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะไม่ตรงกับคุณเพราะว่าผู้ไพ่เนี่ยเขาอยากสื่อสารกับคนที่มีปัญหาจริงๆแล้วเขาอยากจะให้คุณเนี่ยมีสติตื่นรู้รู้วิธีที่จะรับมือแก้ไขปัญหาแล้วอยากจะช่วยให้คุณเนี่ย ตื่นรู้มองเห็นสถานะของตัวคุณเองและความคิด เจตนาธาตุแท้ตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ของใครบางคน ที่เป็นตัวแทนของไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ อัศวินถือไม้เท้าเนาะ ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วมันมีไพ่ดาบนะไพ่แปดไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยตอนเนี้ยมัน มันมีในเรื่องของการทนทุกข์ นะแล้วถ้าเกิดมันพอมันมีไพ่สิบดาบนี่ เอ่อมันก็ถึงขั้นที่ว่าทรมานจิตใจด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณยังรักยังผูกพันกับคนคนนี้คนที่เป็นตัวแทนของไพ่ อัศวินถือไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยก็บอกให้เราได้รู้ว่าความคิดของคุณกับเขาเนี่ยมันสวนทางกันนะ แล้วเอ่อเขาก็ไม่ได้คิดที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ นั่นก็คือตัวแทนของไพ่แปดไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว ถึงแม้ว่าคนคนนี้จะมีทะเบียนสมรสกับคุณหรือไม่มีทะเบียนสมรสกับคุณบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยเอาเขาไม่อยู่นะ แล้วก็ ถ้ามาบวกกับ พลังงานของไพ่ The Magician ที่ปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวผู้จัดก็จะทายไพ่ใบนี้ไปทั้งพลังงานบวกแล้วก็พลังงานลบ แต่ถ้าไพ่ใบนี้เป็นพลังงานลบแล้วก็เป็นตัวแทนของใครบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์กับใครหรือทำธุรกิจธุรกรรมอะไรกับใครเนี่ย เขาจะไม่ซื่อสัตย์นะในหน้าที่บอกได้เลยถ้าเกิดว่าคุณมีช่องโหว่ช่องว่างหรือไม่เช่นนั้นเนี่ย เอ่อ พอมันมีไพ่อัศวินถือไม้เท้าที่ปรากฏขึ้นมาอันนี้ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนเนี่ยที่มีแต่สร้างปัญหาให้กับคนรักคู่ครอง อาจจะแบบเป็นประเภทสร้างหนี้สร้างสินแล้วก็แอบไปมีใคร เอ่อ มีความสัมพันธ์กับใครโดยที่ว่าบางทีเขาก็ไม่บอกคุณนะหรือถ้าเกิดว่าคุณพยายาม เอ่อจับได้ไล่ทันหรืออะไรยังไงเขาก็จะหาวิธีที่จะแบบว่าปฏิเสธแก้ตัวไปเรื่อยนะ แต่ทีนี้ ในเหตุการณ์นี้มันก็ดูเหมือนว่าคุณก็ยังอยากจะเชื่อเขาด้วยซ้ำนะทั้งทั้งที่ในความรู้สึกของคุณ คุณอยู่กับเขาเนี่ยคุณก็แบบว่า หวาดระแวงเนาะแล้วก็แทบจะแบบว่า ไม่เชื่อใจเขาอะแต่ทีนี้ผู้จัดก็มองเห็นจากหน้าไพ่อะที่มันเป็นพลังงานของไพ่เจ็ดไม้เท้า ไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันเป็นตัวแทนของใครบางคนเนี่ย ที่ยังอยากจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของเขา นะใน ทำหน้าที่เหมือนกับว่าการที่คุณเป็นแม่การที่คุณเป็นภรรยาหรืออะไรก็ตามเพราะเป็นตัวแทนของเนี่ยมีไพ่เดอะซันนะคุณอยากทำหน้าที่ของคนเป็นแม่อยาก อยู่ตรงนี้ อยากให้แบบว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ อยู่กันเป็นครอบครัว นะเพื่อความสุขของคนส่วนรวมลูกเต้าอะไรประมาณนี้นั่นก็คือ พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าด้วยนี่คือเจตนาของคุณเลยที่คุณยังเลือกทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยซึ่งเป็นไพ่ที่ดีพอเขาปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวมันเป็นยังไงมันก็เป็นเหมือนตัวแทนของใครบางคนเนี่ยที่ เลือกที่จะทนอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้นะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณยึดติดอะกับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าคุณเนี่ยอยู่กันมานานแล้วหนึ่งนะ คุณยังแบบว่าทำใจ ปล่อยไปไม่ได้สอง มันอาจจะมีในเรื่องของทรัพย์สินมรดก เอ่อหรือว่าเขาเรียกว่าสินสมรสแล้วกันไม่ใช่ว่ามรดกผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณมีหนี้สินทรัพย์สินร่วมกันอะไรยังไงนะทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าใครบางคนก็ยังเลือกที่จะทนอยู่อยู่ตรงนี้เพราะว่า ยังไม่อยากเสียไอ้ตรงนี้ไปไงนะทั้งๆที่คุณก็รู้แหละว่าอ่ะแฟนของคุณเนี่ย แอบไปทำอะไรลับหลังคุณหรือว่าไม่ได้คิดที่จะหยุดอยู่ที่คุณหรือว่าคุณเนี่ยเอาเขาไม่อยู่ควบคุมเขาไม่ได้นะคุณจะไปเปลี่ยนความคิดแล้วก็พฤติกรรมอะไรของเขาไม่ได้แล้วโดยเฉพาะเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยไปสร้างหนี้สร้างสินอย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะจะทำให้คุณหนักใจทำให้คุณต้องคอยตามแก้ปัญหาอยู่ แต่ทีนี้ผู้จัดก็ มองเห็นแหละว่า คุณเลือกที่จะทนเนาะเพราะมันมีไพ่สิบดาบอันเนี้ย เราก็โกหกไม่ได้แล้วคุณเลือกที่จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ทั้งๆที่บางทีในความรู้สึกของคุณน่ะ คุณถูกด้อยค่านะถูกทิ้งขว้างไม่ได้รับการใส่ใจ แล้วบางทีเนี่ย สิ่งที่คุณเคยมีเคยได้จริงๆแล้วมันก็เริ่มที่จะหมดลงแล้วนะเพราะว่าเป็นไพ่เหรียญ เอ่อไพ่เก้าเหรียญที่เป็นไพ่กับหัว คุณอาจจะไม่ได้รับการเลี้ยงดู ด้วยซ้ำแล้วก็คุณจะไปคาดหวังจากคนคนนี้ก็ไม่ได้นะอันนี้ก็คือสิ่งที่หน้าไพ่ปรากฏขึ้นมานะไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผู้จัดจะมาซ้ำเติมคุณมาตอกย้ำคุณนะอันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะเราดูดวงอันนี้เพื่อที่ว่า เราอยากจะรู้พื้นฐานของคุณนะนะความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็อนาคตมันจะเป็นยังไง อนาคตเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยคุณกับเขาก็ยังอยู่กันได้ต่อไปนะถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ถ้าคุณยอมรับสภาพของคุณได้ ยอมรับไอ้ กฎระเบียบหรือว่ากฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่ตอนนี้คุณก็รู้อยู่แล้วมันไม่ได้รับความเท่าเทียม แล้วไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ที่ดีพอเขามาขึ้น ท่ามกลางไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบผู้จัดก็ต้อง ทายไปว่าคุณก็ต้องยอมอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยกำหนดขึ้นมาเพื่อให้เอื้อประโยชน์กับเขาคุณจะไปแบบเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเรียกร้องต่อว่าต่อขานคุณกลัวไงว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะจบลง นะคุณอาจจะกลัวการกระทำหรือว่าคำพูดที่ เหมือนกับว่าตัดเยื่อใยกับคุณแล้วคุณเนี่ย ยังทำใจไม่ได้กับการที่จะจบหรือว่า ออกจากความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะมันก็เลย กลายเป็นว่าเราก็ต้องแบบ อยู่ตรงเนี้ยซ่อนความรู้สึกแล้วก็ไม่พูดถึงความผิดพลาดของอีกฝ่ายนึงถึงแม้ว่าคุณจะไม่ไว้ใจกันก็ตามนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ แต่ทีนี้เอ่อ เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถามความคิดเห็นจากไพ่นะ ไพ่เดอะซันเนี่ย เขาอยู่ในตำแหน่งที่ สิ่งที่คุณต้องทำหรือว่าสิ่งที่มันจะส่งผลกระทบนะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการที่คุณ ควรที่จะหันหลังให้กับ ใครบางคนนะสิ่งที่เป็นเหมือนกับว่าฉุดให้คุณลงต่ำหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่มีความ เติบโตคืบหน้าหรือว่าไม่มีคำมั่นสัญญาอะไรที่บอกให้ให้เราได้รู้ว่าเขาจะรับปากคุณว่าเขาจะเป็นคนซื่อสัตย์เขาจะ เอ่อไม่ทำให้คุณเสียใจอะไรประมาณนี้นะ รู้ว่าความรู้สึกของคุณเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ทีนี้มันไม่มีแบบนี้ไง พอเป็นไพ่ที่เอ่อเป็นตัวแทนของไพ่ อัศวินถือไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะนะ อันเนี้ย แบบมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าไปไปมามาแล้วคุณคาดหวังว่าจะได้รับการเลี้ยงดูหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะดีแค่แรกๆไงแต่ตอนหลัง เอ่อ อยู่กันไปนานๆคุณค่าก็เริ่มหมดลงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นไพ่เก้าเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวสิ่งที่คุณเคยมีเคยได้ตอนนี้เขาก็ไม่ทำแล้วนะเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะทำให้คุณรู้ว่าเขาเริ่มที่จะไม่สนใจคุณแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็อยากจะให้คุณเนี่ยยอมรับสภาพว่า คุณจะต้องทำใจ นะอยู่ในความสัมพันธ์ กับเขาที่จะต้องเป็นแบบลักษณะเนี้ยนะอย่าไปคาดหวังอะไรกับเขาอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยพอเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเนี่ยคุณค่าเรามันก็หมดลงอันนี้ผู้จัดก็ต้องพูดกับคุณตรงๆเนาะ ผู้จัดก็ เข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นลูกผู้หญิงด้วยกันน่ะแต่ถ้าเกิดว่าผู้จัดจะมานั่งทายอะไรที่มันเป็นการอวยคุณอย่างเงี้ยนะมันก็ทำให้คุณน่ะยิ่งเดินหลงทางยิ่งเสียเวลาอยู่ในความสัมพันธ์กับใครบางคนที่มันมีแต่การหลอกลวงให้ความหวังสร้างภาพโกหก ไปวันๆอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยก็เป็นตัวแทนของ เอ่อสิ่งที่ผู้จัดพูดมาเนี่ยก็เป็นพลังงานในด้านลบของไพ่ อัศเอ่ออัศวินถือไม้เท้านี่แหละแล้วบวกกับไพ่ The Magician ด้วย แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้จัดจะทายพลังงานในด้านบวกของไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ The The Sun อันนี้ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า คุณมีความคิดเนาะในแวบหนึ่งเนี่ยในหัวสมองว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะจบออกจากความสัมพันธ์อันเนี้ย แล้ว คุณจะเจออะไรนะแล้วคุณจะเป็นยังไงคุณจะอยู่ได้ไหมโดยที่ไม่มีเขาอะไรเงี้ยเอาจริงๆคุณอยู่ได้นะถ้าเกิดว่าตัวแทนของคุณเป็นไพ่เก้าเหรียญ คุณก็มีความรู้มีสติปัญญาที่พอที่จะหากินเลี้ยงดูตัวเองได้ แต่ทีนี้คุณเลือกที่จะทนอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย เพราะว่าเขาพูดอะไรคุณก็เชื่อเขานะ ฟังคำสั่งเขา เขาจะหึงหวงคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกว่าแหมอย่าออกไปทำงานนะ อะไรอย่างเงี้ย ฉันเลี้ยงดูเองอะไรต่ออะไร แต่เอาจริงๆ เขาเลี้ยงดูคุณอะแบบเหมือนปิดกั้นโอกาส เขาเลี้ยงดูคุณแบบเหมือนกับว่าปิดหูปิดตา เขาไม่อยากให้คุณเติบโต เขาไม่อยากให้คุณเนี่ยปีกกล้าขาแข็ง คุณรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้นะ มองหาการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ The Sun ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วไพ่ The Magician เนี่ยก็บอกเป็นตัวแทนของใครบางคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวคุณเอง เริ่มต้นใหม่ คุณเป็นคนเก่ง คุณมีความพร้อมในหลายๆอย่างเลย แล้วคุณเห็น The เอ่อ The เครื่องหมาย The Infinity ที่อยู่บนหัวของไพ่ The Magician ไหม อันเนี้ยก็เป็นตัวแทนของความหมายที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านเฝ้ามองคุณอยู่ แล้วท่านก็คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เอิ่มคุณจะมารอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย แต่ตัวคุณเองยังนอนอย่างเงี้ย นอนให้เขาเอาดาบปักหลังเนี่ย แล้วคุณคิดว่าโอกาสคุณจะมาจากทางไหน เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น เอ่อ เป็นไพ่แปดไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว เท่ากับว่าคุณเนี่ยปิดกั้นโอกาสตัวคุณเอง แล้วไพ่ The Sun เนี่ยเมื่อไหร่คุณจะเฉิดฉาย เมื่อไหร่คุณจะได้แบบเปล่งประกายนะ คุณจะได้แบบมีความมั่นใจในตัวเอง มีความสุข มีอิสระเรียก เอิ่ม ความมั่นใจของตัวเองกลับมา ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย มันเหมือนแบบคุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย กลายเป็นคนที่รู้สึกว่า โอ้โห แบบ ฉันน่ารังเกียจ ฉันแบบด้อยค่าขนาดนี้เลยเหรอ เพียงแต่ว่าเขาคุณอยู่ผิดคนผิดเวลานะ คุณอยู่กับคนที่ไม่เคยสนใจใคร ได้คนคนนั้นแล้วก็รู้สึกไร้ค่า มองหาความตื่นเต้น มองหาเหยื่อรายใหม่ คุณอยู่กี่ปีคุณก็ไม่มีทางที่จะแบบว่า เอิ่ม รู้สึกดีกับตัวเองไปได้ หรือว่าไอ้ความสัมพันธ์อันนี้มันมองไม่เห็นการเติบโต เพราะเขาไม่ได้เอาเวลามาใส่ใจคุณนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวแทนของคนลักษณะนี้ที่คุณอยู่กับเขาแบบนี้นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย แต่ให้คุณจำไว้เสมอว่าคุณเป็น The Magician นะ คุณอยู่ได้โดยที่ไม่ไม่ต้องการใครที่ว่าจะมาช่วยให้เติมเต็มนะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องเข้มแข็งกล้าที่จะลุกขึ้นมา แล้วก็ยืนหยัดเพื่อตัวเอง ไม่ใช่ยืนหยัด อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมองไม่เห็นการเติบโตแล้วเขาก็แบบว่าไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณเหมือนกับว่าคุณตบมือข้างเดียวนะ ขอให้คุณมั่นใจในไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ The Sun ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะออก จากความสัมพันธ์เนี่ยนะ เดี๋ยวเบื้องบนท่านก็จะหาคนที่แบบว่าศีลเสมอกันกับคุณเนี่ยมาให้ คุณได้พบเจอระหว่างทางเพียงแต่ว่าคุณจะต้องลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเอง ลุกขึ้นมา ทำอะไรเพื่อตัวคุณเองยืนหยัดเพื่อความถูกต้องหรือว่ายืนหยัดเพื่อตัวคุณเองอ่ะที่ว่า ถ้าคุณอยู่ตรงนี้มันไม่มีความสุขแล้วคุณก็จะไม่ทนอีกต่อไปแล้วคุณให้โอกาสคนอื่นมามากพอแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะให้โอกาสตัวคุณเอง สมมติว่าลูกเต้าก็โตแล้วนะเขาก็ไปมีชีวิตของเขาคุณก็ต้องมีชีวิตของคุณและอะไรที่มันเป็นความสุขบางครั้งเนี่ยมันก็แค่ปล่อยใครบางคนออกไปที่มันไม่เหมาะแล้วก็มันไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ไม่ควรที่จะไปฝืนนะ ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจแล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมเก็บ เอ่อเซฟวิดีโอของผู้จัดเอาไว้นะผู้จัดจะทำการทำนาย เอ่อ รายปีเอ่อรายเดือนขึ้นมาทุกเดือนสำหรับคนที่เกิดปีชวดฉลูขาลเถาะหรือว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วคำทำนายของผู้จัดเนี่ยก็เป็นแบบประเภท เอ่ออยากให้คุณเนี่ยมีสติตื่นรู้ทันเกม กับปัญหาหรือว่าคนที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณจะไม่ได้อวยให้คุณนี่ไปแบบว่า เอ่อซื้อลอตเตอรี่หรือว่าเอ่อทำให้คุณเนี่ย เดินหลงทางนะกับคำทำนายที่มัน เพราะเอ่อใช้คำพูดที่เพราะหวานหูเอาอกเอาใจเพราะยอดไลค์ยอดแชร์ผู้จัดไม่ใช่แบบนั้นนะเราก็ต้องถ่ายกันตรงๆและอันนี้ก็คือสิ่งที่ ไพ่เนี่ย สื่อสารจากคุณก็เป็นตัวแทนของเบื้องบนอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัด เคารพนับถือ จึงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้จัดได้มาทำคลิปวิดีโอนี้นะเพื่อเผยแพร่ความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่ทาโร่ แล้วก็ช่วยเหลือคนที่บางทีเนี่ยคุณกำลังสับสนในชีวิตมองไม่เห็นหนทางข้างหน้านี่แหละผู้จัดเคยได้ไพ่ทาโร่นี่แหละช่วย เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต แล้วก็อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชม ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ